เปิดตู้ดิแม่มอยู่ไหนอ่ะทำไรไม่เปิดตู้อ่ะ น้องกินข้าว แค่ไหนอ่ะนั่นอยู่ไหน อยู่ห้องน้ำ ไปแทกเลือดอยู่ในส้วมปิดตาแล้วนะกูว่า กูว่าไม่ใช่พี่เคียนแล้วทีนี้ มึงกว้างแล่นี่เมียกูมันรื้อแล้วบอกละกว้างแล่เลย รีรีรี รีรี รี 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 เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาเจ้าอาวาสวัดตะเคียน จะเทศนาว่าชีวิตคนเราที่เกิดมาแล้วแต่บุญและกรรม ร่างกายที่เรา เอามาใส่วิญญาณได้อยู่บนโลกนี้เปรียบเหมือนเสื้อเกราะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ยืมเสื้อเกราะเช่าเสื้อเกราะเข้ามาใส่ทั้งนั้น คนที่มีเงินหน่อยมีบุญหน่อย ก็ได้หน้าตาดีๆมา แต่รับคนที่พิกลพิการนั้นสร้างบุญไว้น้อยก็ได้เสื้อเกราะที่ไม่สวยไม่งาม อย่าไปคิดอะไรมากกรุณาทำความดีเอาไว้เพื่ออนาคตการสะสมบุญทำบุญไว้ใครมาลักขโมยเราไม่ได้ เพราะนั้นญาติโยมอย่าคิดอะไรมากมาย เมียเราเองมันก็เปรียบเหมือนมะพร้าวอ่อน เมื่อเราไม่ขึ้นเพื่อนขึ้นมั่งมันก็ธรรมดา ขอเจริญพร กอยเทศหลาไรดูกู นี่แสดงว่าเมียผมกบจูแล้วใช่ไหม ไม่ต้องแสดงหรอกโยม จริงแล้วแหละ เรียบร้อยแล้วทีนี้เมียมีจูแล้ว ผัวไม่อยู่บ้านไม่นึกว่าน้องจะเป็นคนชั่ว อีนางโมรา อีกากี อีทิพควี อีซาร่า กูด่าให้ใครเลย อีเบียจั่วพวกไปอยู่มีจูชูใจ อีนางวันตอง อีผู้หญิงจ้องใจ อีจังไร หมดแรงแล้วกู มึงช่วยด่าเมียกูเตี้ยบอกละ ช่วยกูที่แล้วด่าให้เจ็บแปลบแปลบ ได้เจ็บเออมึงอย่าโกรธนั่น ไม่โกรธมึงด่าเลยด่าเมียกูให้มันได้ยิน ด่าให้เจ็บ ให้เจ็บเออ อีอีพวกนมกับเปลือกโลกนี้ เจ็บไหม น้ำตาเล็ดเลย อีด้านเจียงล่นใจอ้ว เจ็บมาก ตายมึง อีกลางตัวตีหน้าปากอีตอนมากตุบหน้าแกงอีหมดแดงครบหลักแรอีแกลปรังกาย โรดาเปรตไอ้นี่ ได้เจ็บตี อีเหยียบเนื้ออีเดียว อีหนังเหี่ยวในโคมปู เจ็บปื้อกามมันยังลบ เจียวมึงนะ ได้เจ็บกว่านี้เลย อีเหยียบขี้ไก่มันเทียน เจ็บปื้ไม่รู้เว้นเดินเยกไปถูกได้แล้ว ไม่เจ็บเยกเลย พอแล้วกู ตอนเดียวกูยิงเมียแล้วกูยิงโจ แล้วกูหมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนเลยกูยืมปืนของนายกเทศบาลหาดใหญ่ แล้วยืมลูกทุ่นปืนของตาวอนเส้นเดียว แล้วกูให้นายกนิพนธ์ยิง ห้อง อย่างไรกูติดร่างเอง อ๋อ มือปืนได้แก่ปล่อยเปือนกลึงเมืองอ่ะมึง ของกูปึงคนใหญ่ๆเป็น เฮ้ย แน่นอน วันนี้กูจะยิงเมียแล้วยิงโจ แล้วกูหมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมึงเจอโอเลี้ยงไปเยี่ยมกันนะกูติดร่างแล้วนะ มึงเจอโอเลี้ยงไปให้กูกันนะ มึงยิงก่อนตาหยายโอเลี้ยงไล่จะโปรเปล่าแล้วเลย แสดงมึงอ้าว่ากูไม่จอยิงเข้าไปในบ้านแล้วกูยิงกว่าบ้าน แม่มได้คนอันหนึ่งตาพูดตัวหนึ่งกูยิง เฮ้ยเฮ้ย แม่มเตียงไม่จับกูยิงให้จับทีนี้เอากันยาบยาบก็ไม่ฟังแล้ว
เร็วๆตามพวกมาเนี่ย กางเกงในเอาไปกันอย่าตั้งไว้แล้วไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วไอ้ ไปไปเร็วตะพวก
ก้อยเล่นกวางๆมาเรียน พวกคนจะไม่ดีไม่คิดว่าบาปคำกับเมียเพื่อนยังเอาได้ลูกก็ไม่รู้จักปฏิบัติสิ้นก็ทำใครเอาไปมาเรียกเรากูปันหัวจะจะเดียว ข้ามาดีที่ใครอ่ะ อ๋อ หอยปลาเหรอ มึงที่นอนในห้องเมียกูแต่เดียว
มันนะ ไอ้เม็ดเล่นแล้ว เม็ดมายันก็ไม่เหนื่อยมันเอาเมียเปื่อน อุ้ยอุ้ย อีป้อมมิดป้อมเชียชน ป้อมโดลาลำดีตื้ออีตื้อจด
ไอ้ร้อย
โลลาลำดีป้อมตื้ออีตื้อจด ว่าไก่เป็นเอากับป้อมวีเล่นหมด ตื้อตื้อจอดเล่นมัดไก่เอา วันก่อนทูดต่อยอดเลือดคำเดา ยินนี่ไก่เอาอี